มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ครอบครัวเศร้าบุญเกื้อทีมโฆษกพรรคไทยภักดี เสียชีวิตแล้วครับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที เฟซบุ๊กบุญเกื้อปุสเทโว ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า แจ้งข่าวคุณพ่อบุญเกื้อปุสเทโว ได้เสียชีวิตแล้วด้วยอาการอันสงบ ที่บ้านพักเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี กำหนดการตั้งศพไว้ที่วัดหนองลานราชบำรุง เป็นเวลา เจ็ด วัน ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบุญเกื้อปุสเทโว ทีมโฆษกพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ถึงเวลาที่จะต้องกล่าวคำอำลาต่อญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคน และถือโอกาสนี้ขออโหสิกรรม ไม่เอาโทษต่อกัน เลิกแล้วต่อกัน อย่าได้มีเวรกันต่อไปเลย มะเร็งเยื่อบุช่องท้อง เข้าสู่ระยะสุดท้าย แรงถอยลงอย่างรวดเร็ว จนยืนไม่ได้ แม้จะยังมีกำลังใจดีอยู่ ผมคาดคะเนว่าคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกินสิบวัน หลังจากที่ข้อความดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้เข้าไปแสดงความไว้อาลัย และเสียใจต่อครอบครัวของนายบุญเกื้อเป็นจำนวนมากครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ